คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ คลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2กษัตริย์อยุธยาที่สวรรคตพระดาวหางฮัลเลย์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ดาวหางฮัลเลย์เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่มักจะเกิดขึ้นทุกๆ 75 ปี ว่ากันว่าดาวหางฮัลเลย์มักจะสื่อถึงความรักที่ซื่อสัตย์การรอคอยเหมือนเพลงฮิตล้านวิวหรือสื่อถึงรางร้ายหายนะที่กำลังจะเข้ามาและดาวหางฮัลเลย์ก็ยังมีความเชื่อมโยงกับการสูญเสียบุคคลสำคัญอย่างเช่นสมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นต้น ในวันนี้เราจะพูดถึงสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ซึ่งหากใครได้ดูหนังเรื่องสุริโยไทยก็ค่อนข้างจะคุ้นชื่อกันดีอีกทั้งในยุคนี้เป็นยุคที่มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกเป็นครั้งแรกอีกด้วย สมเด็จพระรามาธิบดีที่2พระมหากษัตริย์องค์ที่7แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิของกรุงศรีอยุธยาพระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 2015 มีพระนามเดิมว่าพระเชษฐาเป็นพระโอรสในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถประสูติแต่เจ้านายสตรีในราชวงศ์พระร่วงของสุโขทัย เมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3ผู้เป็นพระเชษฐาธิราชหรือพี่ชายเสด็จสวรรคตพระองค์เสด็จลงมาจากเมืองพิษณุโลกมารับราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยาทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ในคำให้การของชาวกรุงเก่าเรียกอีกพระนามว่าสมเด็จพระพันวษาซึ่งน่าจะเป็นเค้าโครงของวรรณคดีไทยยอดนิยมอย่างขุนช้างขุนแผนที่แต่งขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่2สมเด็จพระรามาธิบดีที่2มีพระราชโอรสที่ประสูติแต่พระมเหสีและพระสนมถึง3พระองค์จากที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงสันนิษฐานไว้ดังนี้ 1. สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4หน่อพุทธางกูล 2. สมเด็จพระชัยราชาธิราชหรือคำให้การของชาวกรุงเก่าเรียกพระปารเมศวร 3. สมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพระเทียนราชา วัดพระศรีสรรเพชญซึ่งเป็นวัดประจำพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาสร้างโดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดาของพระองค์เพื่อใช้สำหรับประกอบราชพิธีต่างๆโดยที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาหลังจากกรุงศรีอยุธยาล่มสลายในปีพุทธศักราช 2310 ได้ยึดคติการสร้างวัดในพระราชวังหลวงมาเป็นต้นแบบของพระราชวังหลวงในกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพระรามาธิบดีที่2โปรดเกล้าให้สร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมภายในวัดเช่นพระเจดีย์องค์ใหญ่2องค์ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3พระเชษฐาของพระองค์พระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดาและในสมัยสมเด็จหน่อพุทธางกูลได้สร้างเจดีย์องค์ที่3สำหรับบรรจุพระบรมอัฐิของพระองค์ด้วย อีกทั้งพระองค์ยังได้สร้างพระวิหารหลวงพร้อมกับพระประธานภายในพระวิหารมีนามว่าพระศรีสันเพชรยดายานและมีการฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ปัจจุบันชิ้นส่วนพระศรีสันเพชรยดายานที่ถูกทำลายเมื่อคราวพม่าตีกรุงศรีอยุธยาถูกอัญเชิญลงมาที่กรุงเทพพร้อมกับสร้างพระเจดีย์บรรจุไว้ที่วัดโพชิ้นส่วนพระเศียรจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร พระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรกล่าวถึงการสร้างพระศรีสันเพชรยดายานความว่าศักราช 862 วอกศกหรือปีพุทธศักราช 2043 สมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าแรกให้หล่อพระพุทธเจ้าศรีสันเพชรและแรกหล่อในวัน 186 ค่ำครั้นเถลิงศักราช 865 กุลศกหรือปีพุทธศักราช 2046 วัน 1118 ค่ำฉลองพระพุทธเจ้าพระศรีสันเพชรขณะพุทธเจ้านั้นแต่พระบาทถึงยอดพระรัศมีนั้นสูงได้8 วาพระพักยาวได้4 ศอกกว้างพระพักนั้น3 ศอกและพระอุระนั้นกว้าง11 ศอกและทองหล่อพระพุทธเจ้านั้นหนัก 53,000 ชั่งทองคำหุ้มนั้นหนัก286 ชั่งข้างหน้านั้นทองเนื้อ7น้ำ2ขาข้างหลังนั้นทองเนื้อ6น้ำ2ขาหลังจากที่อัลฟอนโซดานบูเคิร์กแม่ทัพใหญ่ของโปรตุเกสยกทัพตีมะละกาได้ในปีพุทธศักราช 2054 ได้มีการส่งทูตไปเจริญพระราชมัยตรีกับกรุงศรีอยุธยาซึ่งปกครองโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ต่อมาทั้งโปรตุเกสและไทยได้มีการส่งทูตติดต่อกันมาโดยตลอดทำให้มีชาวโปรตุเกสเริ่มเข้ามารกรากตั้งถิ่นฐานทำค้าขายรับราชการในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่บัดนั้นมาโปรตุเกสจึงเป็นชาวตะวันตกชาติแรกที่มาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย ด้านการทหารได้มีการทำสงครามกับมะละกาสงครามล้านนาในขณะนั้นล้านนาปกครองโดยพญาแก้วอีกทั้งยังได้มีการแต่งตำราพิชัยสงครามการจัดระเบียบกองทัพจัดตั้งกรมพระสุรัตวดีเพื่อดูแลรับผิดชอบด้านเกณฑ์ไพร่พลเข้ารับราชการทหารและการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สงครามพุทธศักราช 2072 สมเด็จพระรามาธิบดีที่2เสด็จเข้าหอพระในคืนนั้นเกิดปรากฏการณ์ดาวหางฮัลเลย์พุ่งชนโลกด้วยพอดีพระองค์จึงเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรกล่าวไว้ว่าศักราช 891 ฉลูศกหรือปีพุทธศักราช 2072 เห็นอากาศเป็นนิมิตเป็นอินทนูทิศหรดีผ่านอากาศมาทิศพายัพมีพันขาววันนั้น 1812 ค่ำสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้าเสด็จพระที่นั่งหอพระครั้นค่ำลงวันนั้นสมเด็จพระรามาธิบดีเจ้านฤพานจึงสมเด็จพระอาทิตยะเจ้าเสวยราชสมบัติพระนครศรีอยุธยา ทรงพระนามสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูล พงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับวันวลิต หรือเยเรเมียสฟานฟิส สรุปเรื่องราวในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ความตอนหนึ่งว่า พระองค์ทรงกล้าที่จะเสด็จเข้าไปในหมู่ศัตรู โดยที่ไม่มีอาวุธ พระเจ้าแผ่นดินและเจ้าชายหลายพระองค์จากปัตตานี รัฐเคดา รัฐเปรักและอื่นๆ ได้เสด็จมาเยี่ยมเยือนพระองค์ และถวายตนภายใต้เบื้องยุคลบาทด้วยความเต็มพระทัย พระองค์ทรงเป็นนักรบโดยกำเนิด ทรงมีพระปรีชาสามารถ และเห็นการไกล ทรงไว้ซึ่งพระเมตตา ทรงห่วงใยทหารพระสกนิกร และส่งเสริมศาสนา พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างดีต่อพวกพราหมณ์ ทรงสร้างและปรับปรุงเมืองหลายเมือง วัดและอาราม รวมทั้งที่อยู่ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับศาสนา และคนยากจน โดยใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงไม่ได้ขอเงินอุดหนุนจากผู้อื่นเลย พระองค์ทรงรักที่จะมีไมตรีกับชาวต่างประเทศ ได้ส่งคณะทูตหลายคณะออกไปเจริญสัมพันธไมตรีเชื้อเชิญประเทศต่างๆ ให้เข้ามาติดต่อกับแผ่นดินของพระองค์ พระองค์ทรงชอบชาวต่างประเทศ และได้ทรงแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพ และความนิยมต่อพวกเขาเป็นพิเศษ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้บุคคลใด ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกรังแก จากการที่ต้องเสียเงินเกินกว่าเหตุ และจากการถูกโกง พระองค์ได้ออกพระราชบัญญัติต่างๆ และไม่ทรงต้องการให้ใครฝ่าฝืน เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติอย่างระมัดระวัง ดังนั้น ชาวต่างประเทศจึงเดินทางเข้าออกเมืองสยามด้วยความพึงพอใจ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มา blockdit.com และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ